เฮ็ดอีหยังกัน ไข่ปลาตั๊ว ไข่ปลาคาเวียร์บ่ อุ้ย อายหวนได้บ่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ล่ะ เต็มอยู่ ผักกับอันน่ะ โอ้ อันนี้หมากทันเด้ แถวบ้านเอิ้นหมากทัน หมากพุทรา ประเดิมเบิ่งจักสองหน่วย โอ้ เส้นก็ปานนั้นเว้ย แกงส้มไข่ปลากินกับเส้นบ่วะ เอ้อ สงสัยคือกัน ตั้งปีครกกับสาก ตำกระเทียมไว้ ฆ่ากันจอรอ เออ งง เมนูอิหยังน้อบัดนี้น้อ ถ่ากินข้าวบ่ไหว รอแป๊บ รอแป๊บ โอ้ คนงามเพิ่นเอาถ่านใส่ไฟ โคเลโคเลอยู่เนาะ กุ้งก็มีเว้ย เนื้อก็มีบาดนี้ จักเมนูอิหยังกันแน่บาด น้ำมานั่งโคเลโคเลเล่นบาดนี้ สูตรใดเนาะ ทำอะไรอ่ะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำกะทิ เออ สองแม่ลูกเพิ่นเข้ากันปานนั้นพุ่นนะ กินอะไร หมากทัน เขาเอิ้นหมากทัน บ้านนอกเขาเอิ้นหมากทัน กินก่อนเลยท่านนี่ เส้นอิหยังอะ นิ่มดีบ่
ราดหน้า
นิ่มดี ราดหน้า พะนะ จักแม่นบ่แม่น โอ้ สวบเลย น้ำกำลังเหนียวๆเลย มันใส่กุ้งกับเนื้อลงไปบัด เหนียวข้น เฮ็ดเป็นบ่น้อเนาะ จะได้เลียสาก ใส่คะน้าเข้าไปบาด ลงโต พร้อมเสิร์ฟบาด โคเล่โคเล่มันเข้ากันกินได้เลยแบบนี้ อู้ หอมขนาดเลยวะ ทอดกระเทียม เอาเส้นใส่เข้าไปบาดนี้ โอ้ สรุปแล้วเมนูนี้ราดหน้าแท้ๆ วะแบบนี้ โคเล่โคเล่เลยเว้ย เฮ็ดแล้วก็เทขึ้นปลาพอดี <laughs> เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ อันนี้เส้น เส้นใหญ่ อันนี้น้ำเปิ้น น้ำเปิ้นแล้วบ่แม่นน้ำโต นี่เมนูเด็ดนี่ นี่แกงไข่ปลาแน่นอนเลย พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยครับ มาเด้อ เว้าแล้ว มาลงมือนำกัน แซ่บๆ